รู้หรือไม่1ใน 3 ของผู้เป็นเบาหวานมักมีโอกาสเกิดอาการแทรกซ้อนของโรคไตวายเรื้อรังร่วมด้วย โดยเฉพาะกลุ่มที่มีภาวะความดันโลหิตสูง อายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้ที่มีประวัติบุคคลในครอบครัว ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรัง ซึ่งอาการที่บ่งบอกว่าเป็นโรคไตจากเบาหวานได้แก่ มีอาการตัวซีด ตัวบวม ฉี่บ่อย ความดันโลหิตสูง และผู้ที่มีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากเบาหวาน ก็จะมีอาการชาตามปลายมือ เท้า เจ็บหน้าอก ตามัว แขนขาอ่อนแรง มีแผลเรื้อรังตามผิวหนังหรือปลายเท้าครับ
ป้าอายุ 78 ปีแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกนะคะก็เป็นแค่ความดัน พอเป็นความดันทีนี้เจอเบาหวานขึ้นมาอีกมันทรมานมากแล้วก็ปวดหลังปวดไหล่ปวดเอว ทานอะไรก็ไม่อร่อย พอไปตรวจอีก หมอบอกเป็นโรคไตเรื้อรังค่ะ พอทานไปกระปุกแรกนะคะทำไมมันไม่อ่อนเพลียทำไมมันสดชื่นขึ้น ที่ฉี่บ่อยๆ ก็ไม่ฉี่บ่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้ชีวิตเกือบปกติแล้วค่ะ
Renari ผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูสุขภาพไตและระบบเลือด โดยได้รับการรับรองให้ขึ้นทะเบียนอาหารและยา โดยกระทรวงสาธารณสุขของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยและคุณภาพได้เลยครับ เพียงแค่ทาน Renari วันละ 2 แคปซูลก่อนนอน ควบคู่กับการดูแลสุขภาพให้ดี ก็จะช่วยให้ไตและสุขภาพกลับมาทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ Renari ตัวช่วยที่ดีสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไตและระบบเลือด